น้ำเพชรฟาดยับทีมงานพิมรี่พายต้องมีมารยาทมากกว่านี้ สืบเนื่องจากน้ำเพชรตรียาภากฤษณสุวรรณออกมาฟาดแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายที่พบปัญหาจากการสั่งของจากพิมรี่พายทั้งส่งช้าส่งไม่ครบและติดต่อเพจยากจะเคลมของก็ไม่มีใครตอบโทรเบอร์ไหนก็ไม่ติดทำให้เสียความรู้สึกอย่างมากล่าสุดอัปเดตแล้วว่าทีมงานพิมรี่พายต้องมีมารยาทมากกว่านี้นะคะลูกน้องพาเสียหมดโทรจิกมากทั้งที่คุยกันรู้เรื่องแล้วนะคะแล้วจะมาโพสต์แก้ตัวทำไมคะงงของสมนาคุณไม่ต้องค่ะเราอยากได้ความจริงใจจากทางร้านมากกว่าแล้วสำหรับลูกค้าคนอื่นที่ไม่มีชื่อเสียงทางร้านส่งของสมนาคุณให้กับคนอื่นด้วยไหมคะเรื่องเงินสำหรับเพชรเรื่องเล็กมากแต่ครั้งหน้าอยากได้ความเป็นมืออาชีพมากกว่าค่ะแต่คงไม่ซื้อแล้วค่ะร้านพิมรี่พายเพราะปัญหาเยอะสั่งพรีออเดอร์ของยังไวกว่าและถูกกว่าด้วยค่ะแฮชแท็กจบเรื่องจบราวพักดราม่าค่ะ